โอ้
ไม่ให้โอม ไม่ต้องมา
จงโรมจงเลียจงรงอย่าได้ปรงอย่าได้พรักจมปักในความรักเสน่หาในกูเมมาเยจะโมจะเยมึงเยกูเยมึงเยกูเยมึงเยกูเย
เฮ้ย
แม่ตามหานิยม จะเป่าเพีย ที่หางตาคม
หางยาวจังเลย ไม่ได้
ให้ลงนิยมรักใคร
เฮ้ย ตกใจโอ้โห
ที่มังอาบัตละเพียนตลอดไปอุ้มน้องใจ
โอ้โห
ใจพี่แข็งอารมณ์แรงปานใดทำให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ
กลับไป ไอ้ตั้น
เพียง
โอ้โห
อีมังปอละ
เอามาแล้ว
ไม่เอา
พี่แล้วไปก็ออกหลงรักน้องแน่เจ็บใจจริงอ่ะพี่นุไม่แล
ไอ้
เขามาแล้ว
หัวใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยทีเป่าเท่าไรแล้วพี่ก็ไม่พ้นพ้นกราบหลวงพ่อน้อยแล้วพี่ยังรอหน้านี้เป่าลายเพียงแค่ก็เสียง
ไม่เอา
สนุกมากสนุกมาก
ไม่มี ถ้ามองนี้คงจะอ่อนนมทาง เพียงอีมังอปอพี่ไปก็โอตกรักน้องแน่เจ็บใจจริงนะพี่นุไม่แลหัวใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยทีเป่าเท่าไรแล้วพี่จะไม่พ้นพ้นละกราบหลวงพ่อน้อยพี่ยังรอหน้านี้
ไม่ชอบ ถอยไป ถอยไป
เป่าลายเพียงแต่เสียงไม่มีถ้าน้องนี้คงจะอ่อนมงทาง เพียงอีมังกด เพียงอีมังกด มา ดี แหม
แม่งติดนี่
แม่ทำมันแอกโอเอขวัญใจโอเคนุจ๋า
นั่นน่ะ
ทำแม่ทำเป็นแอกโอเอ ขวัญใจโอเคนุจ๋า อย่ามัวใจเล่นแล้วมาเล่นยังว่ายังดีเสียกว่าไปเล่นว่าว นางขวัญเขาซ่าแต่หนูกลับไม่สู้ขวัญใจเขาซ่าแต่กิษดากลับไม่สู้ หด
โอ้โหโอ้โห ลึกโอ้ โห
เหมือนงู แมวเศร้า เฮ้ย กว่าจะได้พระเอกแต่ละคนต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แม่ขวัญใจ
จ๋า
ลูกอ่างทอง ให้เจ้า จงม องพี่ใหม่
มองอยู่
พอไม่มีใจ จะรัก
ก็แค่ไม่มีรถตู้
เป็นอะไรอ่ะ
เอาเต็มที่ไง
ก็ไม่มีใจ จะรัก ถ้าความรักมันหนัก พะนาว บอกขวัญใจ ไม่ใช่สเปคถ้าไม่ใช่นางเอกไม่เอา
โอ้เลือกกินนางเอกด้วย
ไม่ได้รักเจ้ากลับไป ไม่รัก
มันจะเป็นมันจะได้มันจะได้มันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหม
โอ้
เฮ้ย
ไม่เหมือนลิงเหมือน
มันจะเป็นมันจะได้มันจะได้มันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหมหากไม่ได้หนูเป็นผัวหากไม่ได้หนูเป็นผัว
หมูเด้ง
จะทำอะไร
ผัวคะ
มึงนี่
ช่วยลัวไป
อ้าว
เดี๋ยว อยู่นี่
รักได้แล้วกันมาได้
อ้าวเอ๊ เก้าอี้เปิดฟรีแล้วจ้า
สู้เขาไอ้หนูสู้
โอเค